สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะที่เป็นสายซีรีส์จีนค่ะโอ้โหช่วงนี้อย่างกับรถบรรทุกซีรีส์จีนนะคะคว่ำอย่างนั้นนะคะไม่ใช่รถบรรทุกธรรมดานะคะต้องเรียกว่าคอนเทนเนอร์เลยนะคะโอ้โหมีหลายๆเรื่องหลายๆแนวมาให้พวกเราดูกันนะคะแล้วในวันที่ 27 กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะคะมาแล้วค่ะคุณหวงเสี่ยวหมิงนะคะกับคุณเจียงซินนำทีมค่ะสายลับนะคะสงครามสายลับ The Infiltration ค่ะเรื่องนี้นะคะทาง VTV Thailand นะคะคนไทยรอชมได้ที่นั่นค่ะส่วนสำหรับในประเทศจีนนั้นออนแอร์ที่สถานีโทรทัศน์แห่งชาติ CCTV ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้จะต้องเข้มข้นมากๆแน่ๆเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วละครดีๆนะคะจะได้ออนแอร์ด้วยผ่านทาง CCTV ของจีนเองนะคะเรื่องนี้จะมีทั้งหมด37ตอนค่ะแล้วก็จะออนแอร์ทุกๆวันเลยนะคะตั้งแต่จันทร์ถึงวันอาทิตย์กันเลยทีเดียวค่ะสำหรับธีมของเรื่องแน่นอนว่าก็จะอิงประวัติศาสตร์นะคะเพราะว่ามันเป็นแนวสงครามสายลับนะคะเป็นแนวแบบสาธารณะนะสาธารณรัฐนะคะรีพับลิกันแล้วก็เกี่ยวกับอาชญากรรมนะคะแล้วก็มีความเป็นดราม่าค่ะมาแน่ๆเน้นๆนะคะสำหรับแฟนๆของคุณหวงเสี่ยวหมิงนั้นก็สามารถที่จะติดตามเรื่องนี้กันได้นะคะเพราะว่าไม่ได้เห็นเขาผ่านหน้าจอมาช่วงหนึ่งแล้วนะคะสำหรับบทบาทนั้นนะคะรับรองว่าเด่นสุดๆคุณหวงเสี่ยวหมิงนะคะรับบทเป็นฟางเจียซูค่ะส่วนคุณเจียงซินรับบทเป็นเถาอี้หลิงนะคะแล้วก็มีนักแสดงอีกท่านหนึ่งซึ่งก็บทเด่นไม่แพ้กันก็คือคุณอูเสี่ยวเหลียงรับบทเป็นเย่ซิงเฉิงนั่นเองค่ะนี่ก็คือ3ตัวละครเอกของเรื่องเลยนะคะในแนวเรื่องแบบนี้นะคะโอ้ยคนจีนเขานิยมที่จะดูกันมากๆเลยละค่ะแล้วก็สำหรับเรื่องนี้ความพิเศษก็คือได้คุณอี้เฟยนะคะเป็นผู้เขียนบทเรื่องนี้ซึ่งคุณอี้เฟยเก่งมากๆในงานที่เป็นสงครามสายลับนี่แหละค่ะได้รับความเชื่อถือนะคะถือได้ว่าเป็นปรมาจารย์ในการเขียนบทในเรื่องนี้เลยทีเดียวนะคะสำหรับนะคะเนื้อเรื่องนะคะเขาโครงเรื่องก็จะเป็นแบบในปี 1941 นะคะที่เซี่ยงไฮ้เนี่ยค่ะตัวของพระเอกนะคะฟางเจียซูซึ่งเป็นสมาชิกของพรรคคอมมิวนิสต์นะคะที่เป็นสายลับซุ่มซ่อนอยู่ใช้ชื่อรหัสเรียกว่า Number นะคะ76ก็คือ76นะคะเป็นชื่อของเขาในองค์กรค่ะจากนั้นนะคะปมของเรื่องมันอยู่ตรงนี้ค่ะว่าอยู่ๆแล้วนะคะ Number 76 ก็คือฟางเจียซูพระเอกของพวกเรานั้นนะถูกเปิดโปงขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นพอถูกเปิดโปงปุ๊บก็จะต้องตกอยู่ในอันตรายนะคะแล้วชีวิตของคนที่เป็นสายลับนะคะไม่ใช่เฉพาะตัวของสายลับที่เป็นอันตรายครอบครัวแล้วก็คนที่อยู่แวดล้อมเขาทั้งหลายด้วยนะคะอย่างบทของนางเอกนะคะเถาอี้หลิงเนี่ยก็เป็นคนที่แบบเป็นเจ้าสาวเป็นคู่หมั้นของพระเอกนะคะแล้วก็ นอกจากนี้แล้วเป็นคนที่ทำงานอยู่ในองค์กรใต้ดินของพรรคด้วยเช่นเดียวกันค่ะ แล้วพวกเขานะคะในเรื่องนี้ก็จะได้เห็นคุณหวงเสี่ยวหมิงนั้นมีลูกด้วยนะคะ พวกเขาจะมีลูกกัน2คนนั่นเองค่ะสำหรับนะคะผู้ที่เป็นผู้ที่เปิดโปงนั้นก็จะต้อง เป็นผู้ที่กุมความลับขององค์กรอยู่อย่างแน่นอนค่ะ แล้วก็พยายามที่จะกำจัดนะคะตัวตึงในองค์กรก็คือคนที่เก่งๆในองค์กรนี้ให้หมดไปนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะก็จะมีตัวเต็งที่เป็นเรียกได้ว่าเป็นผู้ต้องสงสัยนะคะคือระดับผู้อำนวยการข่าวกรองกันเลยทีเดียวค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ คนอื่นๆซึ่งเป็นสมาชิกอยู่ในองค์กรเนี่ยก็แท็กทีมกันโดยเฉพาะตัวละครนางเอกกับพระเอกนะคะ ก็พยายามอย่างเต็มที่เพื่อที่จะให้สมาชิกในครอบครัวทุกๆคนนะคะ ได้มีความปลอดภัยนั่นเอง เพราะว่าตัวตนนั้นถูกเปิดโปงขึ้นมาแล้วก็ต้องมีการหนีจากการตามล่าด้วยค่ะ ทีนี้ในทางกลับกันนะคะ ด้วยความที่ฟางเจียซูพระเอกของพวกเรานั้นนะคะ ก็มีตำแหน่งอยู่ด้วยค่ะ ตำแหน่งที่แบบเขาอยู่อย่างเปิดเผยก็คือเป็นตำแหน่งที่อยู่ในหน่วยบัญชาการทางการทหารนะคะ แล้วก็ต้องจัดการกับซูยาลูค่ะ ซึ่งเป็นตัวแทนของผู้บัญชาการทหารหญิงที่มาแอบชอบเขาก็จริงนะคะ แต่ว่าร้ายสุดๆเช่นเดียวกันสำหรับคนนี้ เพราะว่าสามารถที่จะ ส่งนะคะ คือมีอุปกรณ์หลายๆอย่างที่จะเอามาแอบติดตามตัวของฟางเจียซูด้วยค่ะ ก็อันนี้ดูนะคะ ถอดความมาจากไอ้ตัวอย่างนะคะ ไทเลอร์ก็ดูมีความซับซ้อนดีนะคะ แต่ว่าฟางเจียซูนั้นก็ต้องรักษาความสัมพันธ์ที่มันหลากหลายระหว่างภาครัฐ แล้วก็ภาคที่เป็นเรื่องราวส่วนตัวของพวกเขาเรียกได้ว่าภาครัฐกับภาคเอกชนแล้วกันนะคะ รวมทั้งนะคะเขานั้นก็สงสัยอยู่แล้วล่ะว่าต้องเป็นคนนี้คนนี้ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานของเขาแน่ๆเลย ที่เป็นศัตรูกับตัวเขาอะนะคะ แต่ว่าเขานั้นก็ยังคงต้องทำงานต่อไปค่ะ ก็คือทำงานไปด้วยพร้อมทั้งมีวิธีการกลยุทธ์ที่จะกระชากหน้ากากนะคะสำหรับเพื่อนร่วมงานที่ทรยศเขาอะไรแบบนี้คือการทำงานสำคัญที่ได้รับมอบหมายจากองค์กรให้เสร็จสิ้นนะคะ ก็เป็นเรื่องราวที่เขาจะต้องรับผิดชอบค่ะ แล้วก็ตัวที่เป็นตัวโกงนะคะ ที่เป็นภารกิจของพระเอกที่จะต้อง นำตัวมาให้ได้รับโทษ แล้วก็จะต้องถูกประหารชีวิตนั่นก็คือตัวละครที่ชื่อว่าหลี่ซิงนะคะ ความน่าดูของเรื่องนี้ก็อยู่ที่โอ้โหกลยุทธ์นะคะ ในการแผนการของพระเอกของพวกเรานี่แหละค่ะ แล้วก็ที่แท็กทีมกับคนในองค์กรที่ก็ไม่รู้ว่าจะไว้วางใจใครได้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามภรรยาหนึ่งคนก็จะต้องไว้วางใจได้ใช่ไหมคะสำหรับเรื่องนี้นอกจากศึกในแล้วศึกนอกก็คือมันเป็นภายใต้ฉากหลังของสงครามต่อต้านญี่ปุ่นเนี่ยคือไฟมันยังไม่ดับหมด มันก็ยังมีความกุ่นๆอยู่นะคะ ทีนี้มันก็จะมีเรื่องราวของกองกำลังทหารแล้วก็ของพรรคนะคะ ของทั้ง4ฝ่ายเนี่ยมีความเกี่ยวพันกันค่ะ สหายของพรรคนะคะ ก็ต้องการที่จะจัดการกับผู้รุกรานญี่ปุ่น แล้วก็จะมีหุ่นเชิดต่างๆที่ถูกทางญี่ปุ่นก็ ส่งมาแทรกแซงนะคะก็คือญี่ปุ่นนั้นก็ส่งคนจีนเข้ามาเป็นสายลับในองค์กรของจีนเช่นเดียวกันแล้วก็มีปฏิกิริยานะคะจากทางอีกฝ่ายหนึ่งก็คือก๊กมินตั๋งเพราะฉะนั้นก็คือเหมือนจะแสดงให้เห็นว่านะคะทางฝ่ายของพรรคคอมมิวนิสต์นั้นคือดิวรอบด้านเลยค่ะเพื่อนๆต้องปะทะรอบด้านเลยแล้วก็เป็นเรื่องราวของสงครามทางด้านข้อมูลข่าวสารจริงๆเลยนะคะเป็นแนวละครแบบสงครามจารชนค่ะแนวสงคราม4ทิศที่แบบเข้ามาลุมทางด้านของพรรคคอมมิวนิสต์นะคะแต่เรื่องนี้พวกเราก็เดาได้แหละว่าพรรคคอมมิวนิสต์ก็ต้องชนะอยู่แล้วนะคะก็เป็นความท้าทายของบทแล้วก็ เป็นสิ่งที่ผู้ชมนั้นอยากจะดูกันนะคะมันจะมีความซับซ้อนมากไปกว่าเรื่องราวของซีรีส์ที่เป็นแนวสงครามสายลับเรื่องอื่นๆนะคะคุณภาพนะคะของละครในแนวเนี้ยละครสงครามสายลับเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเรื่องราวที่เป็นหลักนะคะเพราะฉะนั้นบทละครเลยมีความสำคัญมากค่ะแล้วก็ได้คุณอี้เฟยมาเขียนเรื่องนี้ก็ทำให้คนจีนอยากดูมากๆเพราะว่าคุณอี้เฟยนี้ส่วนใหญ่จะมีโปรเจกต์หลักๆที่เขาทำนะคะจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเนี่ยสายลับทั้งหมดเลยแล้วก็เป็นเรื่องราวขององค์กรทหารนะคะในช่วง สงครามญี่ปุ่นนะคะเขาเขียนมาหลายเรื่องแล้วไม่ว่าจะเป็น Crossing the Yalu River นะคะเรื่องนั้นก็เขียนอวยท่านผู้นำสุดฤทธิ์เลยนะคะพรรคคอมมิวนิสต์สุดๆเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นเรียกได้ว่าเป็นผู้ที่เขียนบทนะคะที่ได้รับคะแนนโหวตเนี่ยคือจาก9นะคะเต็ม10แบบเพื่อนๆก็มีคนเดียวเช่นเดียวกันสำหรับคุณอี้เฟยในแนวของแบบนี้นะคะในแนวของชาติในแนวของพรรคคอมมิวนิสต์นะคะแต่ว่าถามว่านะคะมีความชาวเน็ตเขามีความคาดหวังกับเรื่องนี้เพราะว่าคุณอี้เฟยที่เขียนบทแล้วนะคะเขาคิดว่าต้องยอดเยี่ยมแน่ๆแต่ก็มีสิ่งที่ชาวเน็ตจีนเขาก็กังวลเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่า director นะคะหัวหน้าทีมค่ะคุณเกาหานนั้นนะคะปกติแล้วเขานั้นยังไม่เคยที่จะขึ้นมาสร้างสไตล์แบบเนี้ยสงครามสายลับนะคะให้ออกมาในแนวของสไตล์ภาพที่เป็นภาพยนตร์ของตัวเขาเองได้นะคะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้จะเป็นการพิสูจน์ความสามารถของคุณเกาหานนั่นเองค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะสิ่งที่ชาวเน็ตจีนเขาตั้งข้อสังเกตก็คือคุณเกาหานนั้นมักจะถ่ายทำนะคะเลียนแบบจากทางการวางกล้องหรือการวางภาพแบบคุณอี้เจิ้งมานะคะถ้าเพื่อนๆจำได้นะคะคุณอี้เจิ้งก็คือตัวตึงอีกหนึ่งตัวนะคะของวงการบันเทิงจีนนี่แหละค่ะก็เป็นเจ้าของเอเจนซี่ใหญ่อันหนึ่งด้วยนะคะดังนั้นนะคะเขาก็เลยมีการพูดกันว่าทางคุณเกาหานนั้นก็จะเป็นการพิสูจน์ตัวเองนะคะผ่านทางเรื่องนี้เป็นอย่างมากเพราะว่าแนวทีมของสงครามสายลับนั้นมันต้องทำภาพออกมาให้คลาสสิกนะคะ ส่วนสำหรับในแง่ของนักแสดงนั้นก็คุ้มค่าที่จะรอคอยเพราะว่าเรื่องนี้นะคะก็ได้ดารายอดฝีมือหลายๆท่านแล้วก็สำหรับคุณหวงเสี่ยวหมิงนั้นก็เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับพระเอกในเรื่องนี้เลยทีเดียว character ได้เลยนะคะสำหรับคุณเจียงซินนั้นดูเหมือนว่าหน้าตานะคะจะเป็นแบบผู้หญิงบ้านนอกที่มีความกล้าได้กล้าเสียในแว็บแรกซึ่งก็ตรงกับความต้องการของบทบาทนี้เช่นกันเพราะว่าเขาพยายามจะคัดเลือกนักแสดงนะคะให้มีความเป็นมีกลิ่นอายของในยุคนะคะในยุคที่เป็นสาธารณรัฐณจุดนั้นมาก็ได้คุณเจียงซินซึ่งมีสถานะแล้วก็ character ใบหน้ารูปร่างหน้าตาค่อนข้างจะเรียบง่ายค่ะแล้วก็สามารถจะมานะคะ ขัดเกลาแต่งตัวให้มีความเป็นสายลับที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะซึ่งในเรื่องนี้คุณเจียงซินนะคะจะได้ พลิกบทบาทด้วยละจากที่เป็นสายลับแล้วดูดีๆอยู่ในบทหนึ่งนะคะจะได้รับบทเป็นตัวร้ายที่พูดคุยแล้วก็ดื่มเหล้าได้อย่างถึงใจเช่นเดียวกันซึ่งสำหรับเรื่องนี้ก็จะได้เห็นคุณเจียงซิงพลิกบทบาทด้วยเพราะว่าเป็นสายลับไงเป็นสายลับแต่ตัวจริงนั้นไม่ใช่สิ่งที่แบบดื่มเก่งหรือว่าเป็นตัวที่โหดร้ายอะไรนะคะนอกจากคุณเจียงซินที่เป็นดาราทางฝ่ายหญิงที่น่าสนใจแล้วนะคะยังร่วมด้วยนะคะมีคุณว่านเฉียนเข้ามาร่วมในเรื่องนี้ด้วยซึ่งคุณว่านเฉียนก็เป็นยอดฝีมือเช่นเดียวกันค่ะก็เอาเป็นว่าเรื่องนี้นะคะทางคนจีนเขารอที่จะดูกันเยอะแล้วก็มัน on air ผ่านทางสถานีโทรทัศน์แห่งชาตินะคะ CCTV ของจีนด้วยคือแนวเนี้ยมันเป็นแนวที่คนจีนที่อยู่ที่บ้านเขาชอบดูกันเนาะแล้วก็ คนที่อยู่ในประเทศจีนชอบดูกันนะคะในแนวนี้แต่ส่วนสำหรับพวกเรานั้นนะคะคนไทยเราก็ดูบ้างหวานว่าแต่ก็คงจะไม่ได้ลัดคิวเป็นอันดับหนึ่งนะคะประมาณนั้นพวกเราชอบน่าจะเป็นจีน costume โบราณนะคะน่าจะดึงดูดใจพวกเรามากกว่าแต่ก็อย่างว่านะคะ คำว่าชอบมากกว่าเนี่ยหมายถึงวัดตามปริมาณของคนดูนะคะแต่ถามว่าจะชอบที่สุดของแต่ละท่านเลยหรือเปล่ามันก็ไม่ใช่ถูกไหมเพราะว่าการดูละครมันก็ขึ้นอยู่กับรสนิยมของเพื่อนๆนะคะชอบแบบไหนก็ดู ทีมแบบนั้นไปก่อนนะคะส่วนสำหรับท่านที่ชอบสงครามสายลับก็รอดูเรื่องนี้ได้นะคะ The Infiltration ค่ะหวานลาไปก่อนนะคะสำหรับ episode นี้แล้วก็เรื่องนี้หวานก็ดูแน่ๆอยู่แล้วนะคะเพียงแต่ว่าก็เดี๋ยวให้ on air ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาพูดถึงเรื่องนี้กันในรายละเอียดอีกทีนะคะหวานลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ